พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เสียงเบาๆเดี๋ยวนะคะ
ฮัลโหล
ค่ะพ่อ
เออ
มีแนวทางตำเล่าจากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
เลขเล่าของพ่อนี่เขามาจากงวดแล้ว
กะดุดแน่เขาแน่
เขาแน่รุดแน่
เขาแน่ดุดแน่
ส่วนมาก 90%เขาสามตัวหรือสองตัว
สองตัว
เขาบนหรือเขาล่าง
มันเป็นเลขบนรางมัน สิว่าบนก็ได้บ่ได้สิว่าล่างก็บ่ได้ มันต้องเป็นบนรางนะ
บ่ความหมายน่ะส่วนมากมันเขาบนหรือเขาข้างล่าง
มันที่เขาบน
อ๋องวดที่ผ่านมานี่เขาบ่ค่ะพ่อเลขเล่า
มันที่ผ่านมามันที่ผ่านมา มันเป็น2552นี่นะ
ค่ะอ๋อ เขาสอง
มันเป็นบน
เขา25
เออ
25บน เลขแต่ละงวดนี่ไฮไลท์โตบ่เลขเล่า
ก็ไม่เยอะ มันไม่อยู่สามตัวถ้ากลับกับหกตัวนี่นะ
อ๋อเพราะว่าหลายตัว FC จะบ่มีทุนลงทุนนำ บางครั้งเราเอามาลงใหม่ๆเลขเขานี่ก็ อาจจะบ่ได้เพราะว่าบางคนเพิ่นก็เบิ่งก่อนบ่ทันลงทุนนำ
แมนแมน
เราก็ต้องทำใจก่อน FC ยังบ่ทันรู้
ทับใจก่อน
อ้าวนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เด่น4กับ9
เด่น4กับ9
บนล่างเด้อ
บนล่าง
จับปู
เดี๋ยวเด้อค่ะ เด่น4กับ9บนล่างนี้เน้นเลข เน้นตัวใดค่ะ
4กับ9นี่ สิเน้น4
เน้น4จับคู่
48
48
49
49
89กลับกันบนล่างเด้อสามตัวนี้
89เขียนว่าไปกลับบนล่างมันบ่ค่ะ
ไปกลับบนล่าง
บ่มีเลข3ตัวบ่มีเลข4ตัวแม่นบ่ค่ะพ่อ
ถ้าสามตัวนี่8 4 9 8 9 4
8 4 9 8 9 4
ครับมีท่าน
เลข2ตัวเน้นชุดใดค่ะพ่อ
สองตัวก็เน้นเอา4 4 9บนล่าง
เลข3 ตัว8
บนล่างเด้อ
4 9 8 9 4
แมน
นี่ซ้ำนี่เนาะน้ำหนักเท่ากันเลขมันเป็นเลขตัวเดียวกันกลับกันเฉยๆเลข3ตัว
แมน จะกลับกัน
สายเขาอ้าวสรุปมาแนวทางของพ่อสระบุรี
FC สระบุรี
หนูเขียนสั้นๆพ่อสระบุรีเป็นเลขเล่าตำเล่างวดวันที่3พฤศจิกายน2568งวดที่ผ่านมานี่เขา25บนสำหรับงวดนี้
แม่นแม่นก็ได้
ให้เลขเด่นมามี4กับ9สามารถวิ่งได้บนล่างจับเน้นคือเลข4จับคู่ให้48 49 89เน้นที่49เลข3ตัว849 894เลข2ตัวทั้งหมดทั้งมวลนี่ต้องไปกลับบนล่างนนทิยาลงถูกบ่ค่ะพ่อ
แม่นถูกครับ
เอาให้ FC สวัสดีกันแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ FC ก็จะได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ของนนทิยากับพ่อสระบุรีแนวทางของเพิ่นเป็นเลข ตำเล่านะคะเพิ่นก็เปิดโตงวดแรกเลขเพิ่นบ่หลายเด้อค่ะสำหรับคนทุนหน่อยนี่สุดยอดอีหลีนะคะบ่ต้องลงทุนหลายเลยนะคะเขาก็ซื้อเป็นสีสันบันเทิงนนทิยาก็บ่ได้ การันตีว่าจะมาหรือบ่มานะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อสระบุรีนะคะตามลาวด่วนๆนะคะ